ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มคือเราคือเดิมครับกับบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้านะครับ นี่ก็คือเป็นอ่าเป็นหน้าน้องนะครับ พอดีมื้อนี้มาอ่าตัดตัดหญ้าหญ้าหญ้าหยังนอ <laughs> ไอ้หญ้าหญ้าลูซี่ครับหญ้าลูซี่ปลูกแบบใส่เมล็ดพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับก็คือเป็นหญ้าลูซี่นะครับนี่หญ้าลูซี่ปลูกมาได้ที่เข้าปีแล้วครับพอจะถือขี้ไก่นี่เทื่อนี่เทื่อแรกนะครับนี่มองได้ที่ถือขี้ไก่กับสีเขียวนะครับ ก็คือที่เห็นมันบ่ทอกันนี่ก็คือ ตัดไปนะครับ ตัดไปเป็นเป็นหม่องเป็นบอนไปนะครับ เป็นขวยไป นี่นะครับกับพามาเบิ่งครับก็คือเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เอาหญ้าอ่าลูซี่นะครับหญ้าลูซี่มาปลูกไว้นะครับ มาหว่านไว้นะครับนี่ พื้นที่ก็สิอยู่สองไร่นะครับ เกือบเกือบสองไร่นะครับนี่พูนครับสุดสุดสุดกกยูคาพูนครับ แล้วก็ยาวไปอีกจังหนึ่งเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็มาตัดหญ้าครับนะครับ มาตัดหญ้ากับทีมงานครับ ทีมงานนะครับเศรษฐีหน้าดำนะครับนี่เดี๋ยวผมก็สิให้เบิ่งอ่ารอบๆก่อนนะครับก็มีกกไม้นะครับ มีต้นไม้นะครับ ที่เอาได้เอามาปลูกไว้นะครับ พยุงไทยกกสักนะครับ ต้นกล้วยนะครับมาเป็นทั้งนี้ก็ที่เป็นหน้าเขาครับ ตอนนี้กำลังงามเลยครับ หน้าเขาบรรยากาศนี่ดีคักครับเป็น เป็นโน่นบ้านเก่านะครับ ตรงนี้มองนี้เป็นโน่นบ้านเก่านะครับนี่หน้าแปลงนี่หาอะไรนะครับพ่อเอาเฟี้ยงไว้ให้งัวนะครับนี่ไปครับสีผ้าไปเบิ้งครับ นี่ครับพระจะถือขี้ไก่ได้นี่ครับกะเขียวขึ้นเลยนะครับ นี่เป็นหญ้าลูซี่นะครับหญ้าลูซี่กะอายุการตัดกะสิคิดว่าน่าจะสามสิบห้ามื้อน่าสิได้ตัดได้นะครับเพอมันยาวเร็วครับหญ้านี่ถ้าผู้ใดมีที่เป็นภูเขาจังซี่ถ้าปลูกหญ้าตัวนี้ก็คือสิดีมากๆเลยครับ เป็นภูเขาเป็นน้ำบ่ขังอะนะครับ เป็นภูเขาเป็นที่สูงๆนี่ แนะนำเลยครับหญ้าลูซี่นี่ เห็นบ่ครับพวกต่างประเทศเขาปลูกน้ำเอ่อเป็นพวก พื้นที่เป็นพันๆไร่อ่าหมื่นๆไร่นะครับเขาก็ปลูกหญ้าตัวนี้แหละครับ เขาใส่เมล็ดพันธุ์นะครับหว่านหว่านหว่านเลย มันก็สิเกิดจั่งซี้ครับเราบ่บ่ต้องแบบ เพาะแล้วก็เฮ็ดเป็นต้นกล้าเอามาปักดำอีกเทื่อนะครับบ่บ่ต้องนะครับ ปลูกจั่งซี้นะครับ มันก็หนาขึ้นเองนะครับนี่ หม้องใดบ่หนาเราก็จั่งอ่าไปไอ้ ย้อนมาครับ ไปย้อนมาปลูกนะครับนี่ หม้องหม้องที่บ่เขียวนะครับก็คือ <coughs> บ่ถืกขี้ไก่นะครับขี้ไก่ผมก็ ใส่อยู่แปลงนี้นะครับ เบิดไปยี่สิบสอบนะครับ ผมใส่หนาเลยเพราะว่า ปีหนึ่งนี่ผมบ่ได้ใส่หยังเลยครับนี่ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ บ่ได้ใส่อิหยังเลย นี่นะครับก็ถือว่ายาวแล้วครับก็ สิมาตัดออกพวกที่ว่าบ่ได้พวกที่ว่ายาวๆเนี่ยก็คือ พวกที่ว่ามันเหลืองนะครับ พวกที่ว่าบ่ได้ถืกขี้ไก่นะครับพอถืกขี้ไก่แล้วมันก็สิเขียวนะครับ ผมสิให้เบิ่งเลยนะครับ ว่ายังมีรอยขี้ไก่เลยครับ ตรงนี้คือบ่มีขี้ไก่นะครับนี่ นี่ครับมีขี้ไก่นี่สิเป็นจั่งซี้ครับนี่ มันสิเขียวครับหม้องใด มีแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุจากขี้ไก่นะครับ มันก็สิเขียวขึ้นเลย คือจั่งพวกนี้ผมพอจะตัดไปได้ ได้สองอาทิตย์นี่ครับ สองอาทิตย์ผมก็ตัดตัดใส่ขี้ไก่เลยครับนี่ ก็สิเห็นได้ว่าเกิดมามันก็สิเขียวเลยนั่นนะครับนี่ เขียวเลยนะครับนี่ การะหว่างที่ว่าอ่าเฮ็ดเป็นแปลงนะครับก็สิมีต้นไม้นะครับ ปลูกแซมไปนะครับ แต่ก่อนเป็นที่ป่านะครับ ตอนนี้ก็คือไถออกนะครับ เป็นที่ป่าเป็นโนนนะครับ เป็นโนนบ้านเขาเอิ้นโนนบ้านเก่านะครับนี่ ก็ เฮ็ดปรับให้มันเรียบๆนะครับ นี่เฮ็ดปรับให้มันเรียบๆแล้วก็ เราก็เอาต้นไม้มาปลูกคืนนะครับ ปลูกคืนธรรมชาตินะครับ นี่ครับ พื้นที่นี่ก็สิเกือบเกือบไร่นะครับ นี่พื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้บ่ได้ใส่บ่ทันได้ใส่อิหยังเลยครับนี่ <laughs> หม้องนี้ บ่ทันได้ใส่หยังเลย นี่นะครับนี่ เป็นหญ้าลูลูซี่นะครับ หญ้าลูซี่นะครับก็ดีคือกันครับ โปรตีนก็อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บ่เกินนี้นะครับก็หญ้าทุกชนิดก็อยู่ซ้ำๆนี่แหละครับ นี่ครับก็สิมีเนเปียนะครับ เนเปียก็ ช่วงนี้บ่ค่อยงามหรอกครับหญ้ามันงำไปนะครับนี่ ตรงนี้ ก็สิตัดไปให้ควายน้อยนะครับ ไปให้ควายนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็สิเอาไปให้งัวนะครับนี่ ปลูกโดยนะครับ วิธีการปลูกนะครับ วิธีการปลูกตรงนี้ผมปลูกแบบหว่านเลยนะครับหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับนี่ อ่า สั่งเมล็ดพันธุ์มาจาก มาจากทาง เฟซบุ๊ก นะครับนี่ กิโลละสี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าถ้าจำบ่ผิดนะครับ กิโลละสี่ร้อยบาท เขาก็เอามาใส่นะครับ ตรงนี้ผมใส่อยู่ประมาณสองโลนะครับ ใส่ หว่านหว่านหว่านให้มันเกิดเลยนะครับนี่ ก็ตัดอยู่เรื่อยนะครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่หยังเลย พอแต่มาใส่นี่นะครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำหดนะครับ พื้นที่ตรงนี้บ่มีน้ำหด ก็ว่าตั้งใจสิมาใส่หน้าฝนนี่ครับ ช่วงหน้าฝนก็ตั้งใจสิมาใส่นะครับ วิธีการปลูกนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ด เฮ็ดเป็นแปลงนะครับไว้ถ้าขายก็ ก็ดีนะครับ ไว้ถ้าขายนะครับ สังเกตนะครับ ผมก็ มีเป็นแปลงนะครับ แปลงยาวนะครับ มันสิมีร่องร่องกกไม้นะครับร่องกกไม้ปลูกอยู่นะครับนี่ ถ้าสิเฮ็ดเป็นแปลงได้ก็เฮาก็สามารถแบ่งขายได้นะครับนี่ นี่นะครับ ถ้าแก่หลายงัวก็ <coughs> คล้ายๆว่างัวมัน มันก็คือว่าเนาะครับอ่าหญ้าแข็งกับหญ้าอ่อนมันก็งัวมันก็มักหญ้านุ่มๆอ่อนๆนะครับหญ้าแข็งๆก็บ่ค่อยกินปานใดนะครับ แต่ก็กินคือเก่าครับ แต่ว่ามันก็ มันก็มีอายุตัดของมันนะครับ ถ้าเราปล่อยเกินมื้อเกิน อันนี้มันก็ มันก็ มันก็แก่โพดอะนะครับ มันก็สิลด คุณค่าของอ่า สารอาหารนะครับลง นี่ครับก็เขียวๆพอดีอ่อนๆก็ตัดเลยครับบ่ต้องจงไว้นะครับ ตัดแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับหญ้ารูซี่นี่ <coughs> โอ้ยพายย่างก็เมื่อยอยู่เด้ครับนี่ ก็นี่แหละครับก็เป็น แปลงหญ้าอีกแปลงหนึ่งนะครับ ของโพธิ์ศิริฟาร์มนะครับก็ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า หญ้านี่เฮาสะดวกอันใดก็ปลูกนะแต่ว่าผมแนะนำเลยเพื่ออันที่ง่ายๆนะครับหญ้าพวกนี้มันใส่เครื่องตัดได้นะครับ ปลูกเพราะว่ามันใส่เครื่องทุ่นแรงนะครับ เครื่องทุ่นแรงคือนี่ครับ เครื่องตัดแนวนี่ครับเราบ่ต้องมาใส่มือก้มเกี่ยวนะครับ คือหญ้า หญ้าไอ้กินนี่นะครับเฮาถ้าเฮาใส่ มือเกี่ยวมันก็เมื่อยนะครับ ผู้เฒ่าอิหยังจั่งซี้ก็สิเมื่อยนะครับ ถ้าใส่เครื่องจั่งซี้นะครับ แป๊บเดียวครับ ตัดนิดเดียวก็ได้รถหนึ่งแล้วครับนี่ เฮาปลูกเลี้ยงงัวนะครับก็อย่าให้มันทำลายคนเลี้ยงจนเกินไปนะครับ บางเทื่อเฮาก็ต้องเอาเทคโนโลยีนะครับหรือว่าเครื่องทุ่นแรงเข้ามาช่วยนะครับ จัดการเพื่อให้เฮาอ่าสะดวกนะครับแล้วก็สำบายนะครับ ก็ฝากไว้เพื่อเป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่อยากปลูกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เครื่องตัดได้เลยนะครับบ่มีปัญหาเรื่องที่ว่าตัดแล้วมันสิตายจั่งซี้นะครับบ่มีครับ ตัดแล้วก็ปลงใหม่จั่งซี้ล่ะครับ นี่ก็นี่ก็พอจะตัดไปก็ปลงขึ้นมาใหม่นะครับนี่ <coughs> คลิปนี้อาจสิบ่มีสาระอิหยังมากมายนะครับก็เอามาให้เบิ่งนะครับหญ้ารูซี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหญ้านะครับที่อ่าโพธิ์ศิริฟาร์มได้ปลูกไว้นะครับก็ก็ดีครับ ดี ก็บ่รู้จักว่าสิเว้าอิหยังนะครับ มันมันมันดีแล้วก็ถือว่าเป็นหญ้าที่ว่าได้ตัดเร็วคือกันครับ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเราเราเอาไปขายนี่คนมันสิบ่นิยมครับ มันคัน มันคันนะครับ มันบ่มันบ่อ่า มันบ่ดีสำหรับคนนะครับ เพราะว่ามันคันนะครับ ถ้าสำหรับงัวมันก็ดีอยู่ครับสำหรับคนปลูกคนเกี่ยวนี่มันคันครับ มันเป็นหญ้าขนนะครับ นี่ สังเกตนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ตรงลำต้นนี่ครับ นี่มันสิเป็นขนจั่งซี้ครับ มันสิคันครับถูกโตนถูกโตแล้วมันสิคันเนี่ยครับ เป็นขนจั่งซี้เขาก็เลยเอิ้นหญ้าขนนะครับ <coughs> ก็ฝากรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการมีคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับมื้อนี้ ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มกะ <coughs> โอ้ยกะสิ <coughs> ไปตัดหญ้าล่ะครับกะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มนะครับเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าคือเดิมนะครับกะลาไปเพียงเท่านี้ครับ กับบรรยากาศ อยู่กลางทุ่งนานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ